สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบาริสต้าไทม์จาก Cafe'Marshal นะครับ วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อที่ว่า มี Aeropress อยู่ที่บ้าน อยากกิน Americano เย็น bright bright หอมหอมนุ่มๆ แต่มีเม็ดกาแฟคั่วเข้มอยู่ที่บ้านจะทำยังไงครับ และเม็ดกาแฟคั่วเข้มที่ผมเตรียมในวันนี้ ไม่ใช่อาราบิก้าคั่วเข้มทั่วไปนะครับ แต่เป็นโรบัสต้าครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ Aeropress ด้วยเมล็ดโรบัสต้าคั่วเข้มให้ดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้ออกมา soft และสามารถดื่มเป็น Americano ได้อย่างนุ่มๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออธิบายว่า Aeropress นะครับเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งในการสกัดกาแฟแบบ slow bar นะครับผม ซึ่งมันเป็นลูกผสมที่สามารถสกัดแบบเอสเปรสโซ่ก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เร็วเท่ากับใช้เครื่อง machine ด้วยเรื่องการล้างการเตรียมอุปกรณ์และหลาย ๆ อย่างนะครับ มันจึงทำช้ากว่านะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้ทำได้ทั้งเอสเปรสโซ่และ Americano นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะใช้เครื่องบดเป็น Timemore Slims นะครับผม แล้วก็ Aeropress เนี่ยจะมีฟิลเตอร์อยู่ 2 ชนิดหลัก ๆ นะครับ อันนี้คือแบบ standard นะครับผม มันจะเป็นฟิลเตอร์กระดาษนะครับ ยี่ห้อ Aeropress เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเดียวกับที่แถมมาในกล่องนะครับ แบบที่2นะครับจะเป็นฟิลเตอร์เหล็กครับ มันจะเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเมล็ดกาแฟที่มีน้ำมันเยอะเนี่ย เช่นโรบัสต้าคั่วเข้มๆเนี่ย การใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นกระดาษเนี่ยจะช่วยซับน้ำมันของเม็ดกาแฟทำให้กาแฟในแก้วของเราเนี่ยรู้สึกว่าไม่มันปากจนเกินไปนะครับ มันจะดื่มง่าย แต่ถ้าเป็นฟิลเตอร์เหล็กเนี่ยน้ำมันมันก็จะสามารถออกไปได้นะครับ แต่ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันในฟิลเตอร์ทั้ง2แบบนะครับถ้าเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นกระดาษเนี่ยมันจะซับกลิ่นบางส่วนไว้ครับ ส่วนถ้าเป็นฟิลเตอร์เหล็กเนี่ยมันจะยอมให้กลิ่นผ่านไปได้นะครับ ดังนั้นหากในกรณีที่เราใช้เมล็ดกาแฟ เช่นคั่วอ่อนที่ตัวกาแฟเนี่ยดีอยู่แล้วไม่ได้มีน้ำมันมากมายนะครับ แล้วเราอยากให้กลิ่นชัดเนี่ยเราก็สามารถเลือกใช้เป็นฟิลเตอร์สแตนเลสได้นะครับ ก็จะทำให้ได้กาแฟออกมาที่กลิ่นค่อนข้างครบถ้วนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเรื่องการสกัดนะครับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำแบบ basic เบื้องต้นสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ สามารถนำไปใช้กันได้ Aeropress เนี่ยผมอยากให้ทุกคนโฟกัสนะครับ ตามนี้นะครับผม เริ่มจากอย่างแรกนะครับ เบอร์บดครับผม เบอร์บดเนี่ย มันควรจะอยู่ค่อนข้างหยาบ ถึง หยาบค่อนละเอียดนะครับ ถ้าคิดง่ายๆเนี่ย เครื่องบดตามท้องตลาดเช่น Timemore นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15 คลิกขึ้นไปนะครับ 15 ถึงไม่ควรเกิน 30 คลิกนะครับ โดยที่สำหรับคนเริ่มใหม่เนี่ยที่ยังจับทางไม่ค่อยถูกแล้วไม่รู้ว่าจะใช้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่บดเบอร์ไหนใช้โดสเท่าไหร่แรงกดยังไงเนี่ยผมแนะนำว่าให้หาค่ากลาง1ค่าก่อนครับแล้ว fix ตัวแปรเช่น เลือกเบอร์บดที่ 20 คลิกนะครับสำหรับเครื่องบดที่ตัวเองมีนะครับแล้วก็ ลอง ไปเล่นตัวแปรเช่นอุณหภูมิของน้ำหรือว่าโดสนะครับซึ่งเราควรจะเล่นทีละ1อย่างครับแล้วที่เหลือเราควร fix ไว้ครับผม ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมใช้ เฟืองบด ผมปรับ 20 คลิกนะครับ แล้วผมใช้น้ำ 90 องศาเป็นประจำเนี่ยครับ ผมก็สามารถลองเล่นเพิ่มโดสลดโดสได้ตามใจสมมุติว่าผมใช้โดส 20 กรัมนะครับ แล้วชงออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันบางไปผมสามารถเพิ่มเป็น 22 กรัม 24 กรัมไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ ถ้าเกิดว่าผมไม่ fix ตัวแปรเลยเนี่ยมันจะทำให้สำหรับคนเริ่มใหม่เนี่ยจะงงนะครับ ต่อมาถ้าสมมุติว่าผม fix เบอร์บดที่ 20 คลิกแล้วผม fix dose ที่ 20 กรัมสมมุติว่าผมชอบ โดสเท่านี้แหละรู้สึกว่าโอเคความเข้มข้นโอเคนะครับ ผมสามารถเล่นเรื่องอุณหภูมิน้ำได้หากว่า สกัดออกมาแล้วรู้สึกว่ากาแฟมันมีอะไรออกมาน้อยไปเนี่ยเราสามารถเพิ่ม extraction ได้โดยการเพิ่มอุณหภูมิน้ำนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสามารถเพิ่มได้ถึงกี่องศาครับแนะนำง่ายๆครับสำหรับคนเริ่มใหม่นะครับผม สามารถเพิ่มไปเรื่อยๆจนมันขมในจุดที่เรา รับได้นะครับเช่นสมมุติว่าเดิมทีผมเคยใช้ 90 องศานะครับ แล้วผมรู้สึกว่ากาแฟมันยังมีอะไรอยู่ในกากกาแฟนั่นหมายความว่ามันสกัดออกมาได้ไม่หมดจากที่มันจะควรจะเป็นนะครับ ผมก็จะลองเพิ่มเป็น 91 92 93 ไปเรื่อยๆสมมุติผมเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงอุณหภูมิจุดหนึ่งนั่นคือ 96 องศาผมรู้สึกว่ามันเบิร์นมากเกินไปและ ขมมากเกินไปผมก็ลดมา 95สมมุติว่า 95 องศา ผมยังเจอ burn อยู่ผมก็ลดมาเป็น 94 ไปเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าจุดที่ผมถูกใจแล้ว ทั้งสกัดออกมาเนี่ยรสชาติครบถ้วนแล้วก็ไม่ติด burn อยู่ที่ 93 องศาแปลว่าเม็ดนี้เนี่ย ผมก็สามารถ fix อุณหภูมิได้ที่ 93 องศานะครับ แล้วสมมุติว่าผมทำแล้วรู้สึกว่าอยากเข้มอีกนิดนึงเนี่ยโอเคเมื่อเราได้อุณหภูมิที่เรา fix เรียบร้อยกับเบอร์บดแล้ว เราอาจจะเพิ่มโดสลดโดสหรือเราอาจจะ fix อุณหภูมิ แล้วก็ fix dose นะครับอาจจะมาเล่นเรื่องเบอร์บดอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับในการสกัดก็คือเรื่องเวลานะครับผม เวลาในการสกัดเนี่ยมันจะมีขอบเขตอยู่ครับแนะนำว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ1นาทีถึง3นาทีนะครับไม่ควรจะต่ำกว่านี้หรือไม่ควรจะน้อยกว่านี้นะครับในเม็ด standard ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับเพราะว่าหากต่ำกว่า1นาทีเนี่ย บางทีมันยัง extraction ไม่ทั่วถึงเลยนะครับเราก็กดออกมาแล้วบางส่วนมันยังอยู่ในกากอยู่เลยครับเหมือนเราสกัดออกมาได้ไม่หมด แต่ถ้าเกิน3นาทีไปแล้วเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่มันจะติดขมได้ด้วยตามท้องตลาดเนี่ยเม็ดกาแฟทั่วไปมันดีไซน์มาแบบนั้นนะครับโอเคก็ถ้าสำหรับคนเริ่มใหม่ง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าลอง fix สักตรงกลางครับผม2นาที อย่างแรกที่มือใหม่ควรจะ fix นะครับก็คือเวลานะครับ แล้วก็เบอร์บดครับอาจจะเลือกเป็นเบอร์บดในใจของเรา1เบอร์เช่น20คลิกนะครับอันนี้เป็นเบอร์กลางๆที่ ไม่เสี่ยงที่จะ under extraction หรือว่า over extraction นะครับโอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้20คลิกนะครับผม แล้วก็เวลาที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็คือ2นาทีนะครับ ต่อมาเมื่อผม fix ทั้ง2ตัวแปรแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีก2ตัวแปรที่ผมควรจะคำนึงถึงก็คือเรื่องโดสนะครับ กับเรื่อง อุณหภูมิในการสกัดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ด้วยความที่เราใช้โรบัสต้าและเป็นโรบัสต้าคั่วเข้มด้วยเนี่ย ผมจะเลือกใช้อุณหภูมิไม่เกิน90องศานะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่มันจะ ได้ย่านขมที่มากเกินไปเกินกว่าอเมริกาโน่ที่เราจะทำในวันนี้เนี่ย ถ้าเกินกว่านี้เนี่ยผมเกรงว่ามันอาจจะไม่นุ่มนวลและโอเคครับก็ผมจะเลือกใช้เป็น90องศานะครับผม สำหรับบางท่านที่ลองทำตามนี้แล้วรู้สึกว่ามันขมไปหรือยังรู้สึกว่ามันเฝื่อนไปเนี่ยสามารถลดเป็น89 88 87ลดลงมาได้เรื่อยๆนะครับผมตามที่เรารู้สึกว่ามันโอเคนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการปรับเฟืองบดนะครับที่20คลิกตามที่เรา fix ไว้นะครับผม สำหรับโดสที่เราจะใช้นะครับตาม standard เนี่ยถ้าเป็นเมล็ดทั่วไปที่นิยมทำ Aeropress กันเช่น คั่วอ่อนนะครับหรือว่ากลางอ่อนหรือคั่วกลางเนี่ยที่เป็นอาราบิก้าส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะแนะนำให้ใช้ประมาณ20กรัมนะครับอันนี้คือกำลังดีกำลังเข้มข้นพอดีสำหรับ รสชาติการกิน Aeropress ที่ส่วนใหญ่นิยมกันนะครับแต่วันนี้เนื่องด้วย เราใช้เป็นโรบัสต้าและเป็นคั่วเข้มด้วยเนี่ยผมจะ ลดโดสต่ำกว่า standard ก็คือต่ำกว่า20นะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้โดสที่17กรัมครับเพื่อป้องกัน overdose สำหรับกาแฟแล้วมันจะออกมาขมเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาบดกันครับ โอเคครับ ก็โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ บดเรียบร้อย นี่นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟโรบัสต้าคั่วเข้มของเรา ถ้าดูในกล้องสีอาจจะเพี้ยนนิดนึง อาจจะดูเหมือนเป็นคั่วกลางนะครับ แต่จริงๆมันเป็นคั่วเข้มนะครับผม ซึ่งลำดับต่อไป เดี๋ยวเราจะใส่ฟิลเตอร์กันครับ วันนี้ผมจะเลือกเป็นฟิลเตอร์กระดาษนะครับ เพื่อให้ มันดูดซับน้ำมันในเมล็ดกาแฟของโรบัสต้า ไว้บางส่วน กาแฟเราจะได้นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลในที่นี้ก็คือ ไม่ ดื่มแล้วไม่รู้สึกว่ามันมันในปากมากเกินไปนะครับ จริงๆน้ำมันก็มีข้อดีนะครับ น้ำมัน อาจจะทำให้กาแฟเรา mouthfeel เนี่ยรู้สึกว่านุ่มขึ้น แต่ผมมองว่ามันก็น่าจะมี limit ของมันอยู่นะครับ ถ้ามันมันมากเกินไปมันจะ รู้สึกเหนียวปากนะครับ จะเหมือนเวลาที่เรากินแกงที่มันมันมากเกินไปบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ สามารถเลือกใช้ฟิลเตอร์สแตนเลสได้เลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่ฟิลเตอร์ลงไปนะครับ แล้วก็ ล้างฟิลเตอร์กันนะครับ ใส่ฟิลเตอร์แล้วภาพมันจะสวยขึ้นไหมอ้อคนละฟิลเตอร์กันนะครับ อันนี้ล้อเล่นนะครับ ฟิลเตอร์ก็คือ ฟิลเตอร์ Aeropress นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะล้าง แล้วก็ เวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย ให้สังเกตด้านในนะครับ ว่ามัน ฟิลเตอร์มันแนบชิดกับแผ่นพลาสติกด้านล่างหรือเปล่า ถ้าไม่แนบชิดก็จัดให้มันชิดนะครับ เพื่อที่การสกัดจะได้สมบูรณ์นะครับผม โอเคครับ ก็หลังจากเราล้างฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะใส่กาแฟที่เราบดลงไปนะครับ ผมมีคำแนะนำนิดนึงครับ ตรงช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า เราไม่มั่นใจว่ากาแฟที่เราบดเนี่ย grinding size มันเท่ากันเสมอนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าจริงๆมันไม่มีเครื่องบดอะไรที่มันบดได้ grinding size เท่ากันทุกอนู 100% หรอกครับ วิธีการทำให้การ extraction เนี่ยไม่ว่าจะบริเวณโดยรอบซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยให้ flow rate ของน้ำมันเท่ากันในวิธี direct นะครับ direct ก็คือเทลงมาตรงๆนะครับ บางคนจะทำแบบกลับด้านอันนั้นเขาเรียก inverse นะครับผมสำหรับวิธี direct เนี่ย มันมีความเสี่ยงที่เบอร์บดด้านหน้ากับด้านหลังซ้ายขวาจะไม่เท่ากัน ผมแนะนำว่าใช้ช้อนหรือใช้หลอดอะไรก็ได้นะครับ คนครับผม คนตอนก่อนสกัด เพื่อให้เม็ดกาแฟมันเรียงตัวเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการลดความเสี่ยงที่เรียบง่ายมากนะครับ แล้วก็ เขย่าเขย่าให้มันระนาบมัน เป็น อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเทน้ำจะได้คิดง่ายๆครับว่าจะเทมุมไหนจะได้ไม่สับสนนะครับ โอเคครับ ก็เรื่องต่อมานะครับ ในการสกัดก็คือเรื่อง ratio ครับ ก็คืออัตราส่วนระหว่างน้ำ กับโดสกาแฟนะครับสำหรับโดสวันนี้เราใช้ 18 กรัมนะครับผม ซึ่ง ratio ที่ผมจะใช้เนี่ย ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าผมทำ Aeropress จะใช้เฉลี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 10 ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เมล็ดกาแฟเราไม่ใช่เมล็ดกาแฟที่ออกแบบมาทำ Aeropress โดยตรงนะครับ การสกัด ด้วย ratio เยอะขนาดนั้นเนี่ย และลากนานขนาดนั้นมีสิทธิ์ทำให้เม็ดโรบัสต้าของเรานะครับ ติดเฝื่อนหรือติดขมนั่นเองครับ ซึ่ง ratio ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือ 1 ต่อ 4 นะครับผม แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราจะ dilute น้ำเอาหรือว่าเป็นการเติมน้ำทีหลังนะครับ ซึ่งน้ำที่ผมเติมทีหลังตอนนี้ก็จะเป็น น้ำเย็นที่ตวงไว้ทำ Americano นะครับ ก็คิดง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับเราใช้ Aeropress สกัดเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ แล้วเราก็เติมน้ำในแก้วเพื่อทำ Americano เราจะไม่ได้สกัดแบบลากยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวลำดับแรกเนี่ยครับ เราจะ brew น้ำนะครับ เพื่อทำให้กาแฟพร้อมกับการสกัดนะครับ ผมจะบูมน้ำ30 กรัมนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเทกันเลยครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับ แค่เทให้มัน ทั่วๆนะครับผม สำหรับมือใหม่ยังไม่ต้องซีเรียสเรื่องท่าในการเทเท่าไหร่นะครับ แค่ เรารู้ว่าเราเทหนักเทเบา นี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับ โอเคครับ เราจะรอกัน ประมาณ 25 วินะครับ เป็นเวลาในการบูมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการบูมปกติผมจะใช้ประมาณใน Aeropress เนี่ยผมจะใช้ประมาณ 30 วิหรือมากกว่านั้นนะครับ แต่ สำหรับ Robusta การบูมนั้นขนาดนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่เหมาะสมแน่นอน ผมจึงลดเวลาลงมาเหลือแค่ประมาณ 25 วิ โอเค เดี๋ยวเราจะเทน้ำต่อไปนะครับ รอบต่อมาผมจะเท 20 กรัมครับผม แล้วก็น้ำสุดท้ายจะใช้ 22 กรัมครับ อันนี้ก็ออกมาได้น้ำทั้งหมดโดยรวม ก็คือ 72 นะครับ คิดอัตราส่วนเป็น 1:4 ระหว่างโดสกับน้ำทั้งหมดครับ โดสก็คือ 18 น้ำทั้งหมดก็คือ 72 แล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะใส่แยกในแก้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เพรสได้เลยนะครับ อย่าลืมเอาตาชั่งออกนะครับ เดี๋ยวมันจะพังครับผม สำหรับเวลาในการสกัดนะครับ ตามเมื่อกี้ที่ผมได้แนะนำมือใหม่ทุกท่านนะครับ ผมจะแนะนำเป็น สำหรับเวลาในการสกัด Aeropress ที่ผมแนะนำมือใหม่ไปทุกคนเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ผมให้เริ่มจากประมาณ 2 นาทีจะคิดคำนวณง่ายที่สุดนะครับ ในการบวกเพิ่มหรือลดลงนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ย โรบัสต้า วันนี้เราจะเลือกใช้เวลาโดยรวมไม่เกิน 1 นาที 50 วินาทีนับตั้งแต่เราเทน้ำ bloom ลงไปนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราได้ช็อตกาแฟมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ต่อไปก็เป็น part ของน้ำนะครับ อันนี้คือ น้ำเปล่าธรรมดากับน้ำแข็งนะครับผม วันนี้เนี่ย สูตรนี้นะครับ ผมจะเลือกใช้น้ำ 90 ml นะครับ หรือว่า 90 กรัมครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ top shot ของเราลงไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูนะครับว่า ออกมาแล้วเนี่ย รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็คือ Americano Aeropress Dose 18 Time 1 นาที 50 วินาที บดด้วยเครื่องบด Timemore Slims 20 คลิกนะครับ Ratio Espresso 1:4 นะครับ น้ำโดยรวมก็คือ 72 บวกกับน้ำในแก้วเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือ 90 กรัมหรือ 90 ml นะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะชิมดูกันนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะชิมเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น โรบัสต้าที่มีความนุ่มนวลนะครับ body ไม่ได้มากเกินไปนะครับ กำลังดีนะครับ ส่วนตัวถ้าอยากให้ปรับจริงๆมองว่าสามารถเพิ่มโดสไปมากกว่านี้ได้อีกเป็น standard 20 กรัมก็ได้นะครับ ยังไม่ได้เข้มเกินไปนะครับ แล้วก็เรื่อง mouthfeel ครับผม จุดนี้เนี่ย ตามที่เราคำนวณเลยครับ ก็คือนุ่มกำลังดีนะครับ นุ่มกำลังดีนะครับผม แล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะครับสำหรับเรื่องรสชาติเนี่ย ก็จะมี รสชาติย่าน fruity ติดนิดนึงนะครับ ผิดวิสัยจากโรบัสต้าทั่วไปที่ส่วนมากมักจะขมอย่างเดียว อันนี้เนี่ยจะมีนุ่มๆ เปรี้ยวๆ นุ่มๆ ด้วยนะครับ ลักษณะความเปรี้ยวถ้าให้อธิบายเนี่ย จะคล้ายๆส้มนะครับผม ส้ม เช่น ส้มสะดือนะครับ จะไม่ได้เปรี้ยวขนาดส้มจี๊ดนะครับ แล้วก็เรื่อง Tastenote เนี่ย ก็ ตัวนี้จะมี เป็น brownsugar ครับผม เป็น cocoa nib เป็น chocolatey นะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษนิดนึงครับ มันจะมี floral ด้วย เนื่องจากว่าโรบัสต้าที่ผมนำมาในวันนี้เนี่ย เป็นโรบัสต้าที่มาจากจังหวัดน่านนะครับ เป็นโรบัสต้าที่ปลูกในความสูงใกล้เคียงกับอาราบิก้าทั่วไปเลย ดังนั้นเนี่ย เขาจึงนุ่มนวลกว่าโรบัสต้าที่ปลูกทั่วๆไปนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น shade grown ด้วยครับ สำหรับเรื่อง ระดับความหวานนะครับ ผมมองว่าเป็นระดับความหวาน กลางๆนะครับ ไม่ได้หวานมากเท่าอาราบิก้า อันนี้คือพูดในเชิงที่ยังไม่ได้เติมน้ำตาลนะครับ แบบ ดื่มเลยนะครับผม ก็โดยรวมถือว่าเป็น Americano โรบัสต้า Aeropress ที่น่าประทับใจเลยครับผม body กำลังดี นุ่มนวล ไม่ขม ไม่เฝื่อน มี fruity แล้วก็มีกลิ่น floral กับ chocolatey ตามธรรมชาติของมันนะครับผม แล้วตัวนี้ character ความเป็นโรบัสต้าถามว่ายังคงเหลืออยู่ไหมก็ยังคงเหลือนะครับผม จะมีกลิ่นฟางกลิ่นเขียวตามสไตล์ของโรบัสต้าทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ชัดจนน่าเกลียดนะครับผม ตัวนี้ feel จะคล้ายๆกับอาราบิก้า blend โรบัสต้าซึ่งแท้จริงแล้วเป็นโรบัสต้า 100%นะครับ ถ้าเราปรับเรื่องการสกัดนะครับ ให้ออกมาเหมาะสมกับการดื่มแบบอเมริกาโน่มากขึ้น ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันนะครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เราจะมา ชงกาแฟในรูปแบบใดกัน เมล็ดกาแฟแบบไหน ใช้อะไรสกัด เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ขอบคุณครับ